คนงานของเราไม่ทำงานแล้วนะคะ ดูสวนนะคะ มันรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ รกมากเลย แต่เราก็อยากที่จะมาดูนะคะว่าสวนมะพร้าวที่เราปลูกไว้เนี่ย ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ตอนนี้มะพร้าวของเราต้นนี้นะคะ ออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่อันโน้นลูกเขียวแล้วนะคะ ทลายข้างหลัง ทลายนี้ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ ต้นยังไม่สูงมาก แต่ก็เริ่มที่จะสอนเป็นแล้วนะคะเพื่อนๆ สวนข้างในมันรกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอ่อ เราไม่มีเวลาได้มาดูนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เข้ามาดูสวนข้างในกันหน่อย เดี๋ยวต้องจัดคนมาตัดกันแล้วนะคะ นี่เราก็มาดูว่าสวนมะพร้าวของเราเนี่ยได้ผลผลิตกันหรือยังนะคะ นี่ต้นนี้ก็เริ่มที่จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะแค่สอนเป็นนะคะ มันอาจจะไม่ติดลูก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เริ่มที่จะแทงนกแล้วค่ะ แทงนกออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไม่นานเราก็จะได้ชิมกันนะคะว่ามะพร้าวที่เราปลูกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะหวานอร่อยหรือเปล่านะคะ สวนรกๆนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จ้างคนตัดได้ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ วิวสวยมากเลย ฝั่งโน้นจะเป็น อ่า เขาเช่าทำนานะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าเป็น น่าจะเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ เขาไม่ได้ทำนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะบริหารจัดการกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มะพร้าวของเราเริ่มที่จะได้ผลผลิตแล้วนะคะ เริ่มที่จะสอนเป็นลูกแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ จ้างคนมาตัดหญ้ากันหน่อยค่ะเพื่อนๆ พาคนงานมาแต่คนงานเรา <laughs> ไม่แข็งแรง <laughs> เอ่อ ฟางนี้ต้นใหญ่กว่านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แทงนกนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนกัน เพราะพอประมาณนะคะเพื่อนๆ สวนข้างๆก็ดูนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังเราจะพาเพื่อนๆมาชม วันที่มันไม่รกแบบนี้นะคะ วันนี้มันอาจจะรก รกมาก <laughs> นานๆเราจะมากันสักทีหนึ่งนะคะ วันนี้มาชมบรรยากาศแบบสวยๆกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติยามเช้ากันนะคะ วิวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ